ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ตรงไหนไม่ครบ เทนฮากยันขอตำแหน่งละสองคนลุยฤดูกาลนี้ เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายืนยันว่าเขาต้องการนักเตะอย่างน้อยสองคนในแต่ละตำแหน่งเพื่อการแข่งขันภายในสโมสรตลอดฤดูกาลนี้ แมนยูไนเต็ดจัดการเสริมทัพในฤดูกาลนี้ไปแล้วสามรายด้วยกันหลังได้ตัวอันเดร โอนาน่าเมสันเมาท์และราสมุสฮอยลุนมาร่วมทีม ท่ามกลางข่าวการย้ายทีมของดีนเฮนเดอร์สันในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดแมนยูไนเต็ดกำลังจะได้ตัวอัลไตบายินเดียในทวารจากเฟเนบาเช่มาเป็นมือสองแทนที่ตำแหน่งของเฮนเดอร์สันที่กำลังจะย้ายไปคริสตัลพาเลส เทนฮากยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดต้องการผู้เล่นตำแหน่งละสองคนและอัลไตบายินเดียจะมาเป็นแบ็กอัพให้อันเดโอนาน่า ที่ยูไนเต็ดเราทำงานร่วมกันทั้งสโมสรเรามีเป้าหมายเดียวกันเราพยายามเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการสื่อสารก็เป็นไปได้ด้วยดีเทนฮากกล่าว ถ้าในกรณีนั้นที่เฮนเดอร์สันย้ายทีมเราจะอัปเดตอีกทีเราเตรียมการได้ดีและทุกอย่างอยู่ในการควบคุม ถ้ามีการเสริมทัพไหนที่จำเป็นในการเพิ่มการแข่งขันภายในทีมตลอดฤดูกาลนี้มีเกมมากมายให้ลงเล่นเราต้องการผู้เล่นตำแหน่งละสองคนและในตำแหน่งผู้รักษาประตูเราต้องการสามคนตามมาตรฐานของพรีเมียร์ลีกดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ฟาบริโซ โรมาโนกูรูข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมากล่าวว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงไม่มีคำตอบอะไรในตอนนี้เกี่ยวกับการซื้อขายสโมสร ตามรายงานของเดอะซันก่อนหน้านี้ระบุว่าชิคยัสซิมสามารถเอาชนะการเทคโอเวอร์สโมสรได้สำเร็จโดยมูลค่า หกพัน ล้านปอนด์และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงกลางเดือนตุลาคม โรมาโนได้ให้สัมภาษณ์กับกิฟมีสปอร์ตกล่าวว่าเขาให้ความเคารพทุกรายงานที่ออกมาก่อนหน้านี้แต่ตัวเขาเองขอรอข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้โดยยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดไม่ต้องการให้มีข้อมูลรั่วไหลและยังไม่มีคำตอบใดๆเกี่ยวกับข่าวการซื้อขายสโมสร ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ผมจะไม่ยืนยันเรื่องราวพวกนี้เพราะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนพวกเขาไม่ต้องการให้มีข่าวรั่วไหลใดๆพวกเขาไม่ต้องการให้รายงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาซื้อขายของแมนยูไนเต็ดยังไม่มีคำตอบใดๆและผมคาดว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อมารอดูกันอีกทีว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเดือนหน้าบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดยืนยันว่าผีแดงแสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้หลังคัมแบ็กจากการตามหลังสองประตูกลับมาเอาชนะฟอเรสต์สามต่อสอง เราแสดงคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมเราไม่ได้ออกสตาร์ทในแบบที่เราต้องการแต่เราก็กลับมาได้โดยรวมแล้วเป็นฟอร์มที่ดีมากเราอดทนรู้วิธี control บอลและนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เก็บสามแต้ม ผมรู้ว่าทีมนี้มีความสามารถอะไรบ้างเรารู้ในห้องแต่งตัวว่าเราสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เรารู้ว่าเราต้องมีความคงเส้นคงวามากกว่านี้ มีความกดดันอยู่เสมอในการทำประตู มันขึ้นอยู่กับคุณในการทำสิ่งที่ถูกต้อง ผมศึกษาสถานการณ์แบบนี้มามาก และผมก็พร้อมแล้วหากจำเป็นต้องก้าวขึ้นมา แต่เราก็มีผู้เล่นคนอื่นๆที่สามารถก้าวขึ้นมาได้เหมือนกัน มันสำคัญนะ มันไม่เคยง่ายเลยที่จะมาจากเกมที่เราพบกับสเปอร์ เรามีเกมที่ค่อนข้างดีแต่เราไม่มีแต้ม เราสร้างโอกาสได้มากมาย มันไม่ใช่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยม แต่วันนี้เราแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่เราสามารถทำได้ เอริกเซนรู้อยู่แล้วคุณภาพผีคัมแบ็กได้ เราแสดงคาแรคเตอร์เพื่อพลิกเกมและคว้าสามแต้ม เรายังคงมีความมั่นใจและเล่นในบ้านของตัวเอง เรารู้ว่าเราจะได้รับโอกาส มันก็แค่เกี่ยวกับการจัดการพวกเขา ครึ่งหลังเราคุมเกมได้ เรามีด้านบวกและคุณภาพที่จะคัมแบ็กกลับมา มันน่าเซอร์ไพรส์มากกับการต้องตามหลังศูนย์ต่อสอง ลูกที่สองเป็นประตูที่มีโชค และคุณรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งลูกที่ยาก เมื่อถูกถามถึงประตูที่เขาทำได้ เอริกเซนตอบว่าน่ายินดีมาก เรามีนักเตะมากมายที่สามารถเล่นได้ ดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมที่จะเลือกทีม วันนี้ผมมีความสุขที่ได้เล่นและทำประตูช่วยทีม กับสิ่งที่รบกวนสมาธิจากนอกสนาม ดาวเตะเดนมาร์กกล่าวว่ามันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ โฟกัสของเราอยู่ที่ฟุตบอลและในสนาม หลังจากที่คุณแพ้คุณจะโกรธมากขึ้นอีกนิดหน่อย และคุณต้องนำเรื่องนั้นมาในสนาม เราทำอย่างนั้นในวันนี้เราไม่ได้คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอกสนาม แรดพุ่งชัดเจน คีโอนจวกเป่าแจกจุดโทษผี มาตินคีโอนตำนานกองหลังอาร์เซนอลวิจารณ์ผู้ตัดสินทำผิดพลาดแจกจุดโทษให้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงประตูชัยเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ทั้งที่มาคัสแรดฟอร์ดแนวรุกจอมแสบพุ่งล้มอย่างชัดเจน จังหวะปัญหาเกิดขึ้นนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ระหว่างปีศาจแดงซึ่งตัวผู้เล่นมากกว่ากำลังหาประตูชัยแรดฟอร์ดลากเลื้อยเข้าเขตโทษปะทะกับดานิโลลงไปนอนกองสจวตแอดเวลผู้ตัดสินในสนามชี้จุดโทษโดยห้อง วี เอ อาร์ ยืนยัน และบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมสังหารไม่พลาดเก็บสามแต้มให้แมนยูไนเต็ดสำเร็จ แรดฟอร์ดพุ่งล้มอย่างชัดเจน และสำหรับผมจังหวะนี้ไม่มีทางเป็นจุดโทษ คีโอนอดีตแนวรับชุดไร้พ่ายแสดงทัศนะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทีมงานกรรมการตัดสินใจแบบนั้นและมอบจุดโทษให้แมนยูไนเต็ด การสัมผัสในจังหวะนี้เกิดขึ้นเนื่องจากแรดฟอร์ดเป็นฝ่ายยกขาของเขาไปโดนคู่แข่งเอง เพราะต้องการพุ่งล้ม สัปดาห์นี้เราเพิ่งได้ยินเรื่องไมค์ดีนไม่ยอมแจ้งห้อง วี เอ อาร์ เพื่อปกป้องเพื่อนร่วมอาชีพ และผมกำลังสงสัยว่าวันนี้ วี เอ อาร์ พลาดอีกครั้งได้ไง มันเป็นจังหวะที่ทำให้ผมสงสัยในการตัดสิน ผมตั้งตารอคอยวันที่ทีมงานกรรมการจะสามารถสื่อสารเหตุผล และอธิบายเบื้องหลังการทำงานของห้อง วี เอ อาร์ กลางสมดุล ติเทนฮากด่ากรรมการ สิ่งที่อยากบอกหลังเกมแมนยูพบฟอเรสต์ ขอขอบคุณบทความจากบอบู รอดตัวไปอย่างวุนวินนะครับสำหรับแมนเต็ดเมื่อพลพรรคปีศาจแดงกลับมาจากป่าช้าได้สำเร็จหลังโดนนำก่อนถึงสองต่อศูนย์เพียงสี่นาทีแรกและต่อไปคือสิ่งที่อยากจะบอก หนึ่ง เสียแบบไม่น่าเสียทั้งสองประตูเลยนะครับโดยเฉพาะประตูแรกที่ตัวเองได้เตะมุมแท้ๆอารอน วาน-บิสซาก้าพลาดเป็นด่านแรกที่ดันชิงจังหวะสกัดไม่เด็ดขาดแต่จังหวะต่อมานี่สิครับคุณสิ่งที่เราควรจะเห็นคือการออกมาตัดบอลแบบทันท่วงทีของอองเดโอนาน่าในทวารที่ได้ชื่อว่าใช้เท้าได้ดีและชอบออกมาตัดบอลหน้ากรอบเขตโทษ จังหวะนั้นพี่แกควรขยับออกมายืนรอหน้ากรอบเขตโทษตัวเองตั้งแต่แรกเพื่อรักษาระยะห่างระหว่างแดนและเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ลักษณะนี้ได้ทัน แต่สิ่งที่เห็นคือการยืนณจังงังอยู่บนเส้นประตูแถมอยู่ดีๆก็ล้มลงดื้อๆแบบไม่มีเหตุผลซะอย่างนั้นทั้งที่คู่แข่งที่หลุดมายังไม่ทันได้สับไก่ยิงด้วยซ้ำนี่มันเชี่ยอะไรครับเนี่ย สอง หลังจากนำห่างอย่างรวดเร็วถึงสองต่อศูนย์ทีมเยือนเลือกที่จะอุดประตูแบบรถบัสอย่างเดียวเลยนั่นคือเหตุผลที่บอกว่าทำไมแมนเต็ดถึงพับสนามบุกอยู่ข้างเดียว จุดเปลี่ยนสำคัญคือการตีไข่แตกได้อย่างรวดเร็วช่วยดึงโมเมนตัมกลับมาพลางนำมาซึ่งความฮึกเหิมแถมยังตีเสมอได้เร็วในต้นครึ่งหลังอันนำมาซึ่งการกลับมาจากป่าช้าตามสโลแกน United Will Never Die นอกจากนี้การลงตัวจริงของคริสเตียนเอริกเซนในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางหมายเลขแปดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ทำให้เกมของแมนเต็ดสมดุลมากขึ้นและมากกว่าตอนเมสันเมาท์ลงสนามชัดเจน สี่ เกมรุกของปีศาจแดงดีขึ้นนะครับเข้าใจครับคือคุณภาพของคู่แข่งไม่ได้สูงส่งอะไรด้วยแหละแถมยังมาเหลือผู้เล่นสิบตัวในยี่สิบนาทีสุดท้าย แต่รูปแบบการเข้าทำมันก็มีการประสานงานกันดีขึ้นและมีความหลากหลายมากขึ้น ประตูแรกบรูโน่ แฟร์นันเดสสับกายยิงจากนอกกรอบก่อนผู้รักษาประตูปัดออกมาเข้าทางมาร์คัส แรชฟอร์ดที่มุดเข้าไปปาดให้คริสเตียนเอริกเซนชาร์จจ่อๆเวลาเจาะไม่เข้ามันก็ต้องเล่นแบบนี้บ้าง ประตูตีเสมอมีจุดเริ่มต้นจากลูกสูตรฟรีคิกที่ต้องซ้อมกันมาเมื่อบรูโน่หลอกจ่ายย้อนให้มาร์คัส แรชฟอร์ดหน้ากรอบเขตโทษแล้วแทนที่แรชชี่จะตะบันเขากลับเปิดย้อนกลับมาที่กัปตันทีมที่สอดตัวเข้าไปทางเสาไกลอย่างน้อยมันก็แสดงให้เห็นถึงรูปแบบในการเข้าทำบ้างไม่ใช่เล่นเกมรุกกันทื่อๆไร้จินตนาการเหมือนสองเกมแรก สี่ อย่างไรก็ตามขอตำหนิเอริค เทน ฮากหน่อยเหอะบอลนำสามต่อสองตัวผู้เล่นก็มากกว่าแถมเล่นในบ้านแล้วผู้มาเยือนก็ไม่ได้เป็นยอดทีมที่น่าเกรงขามอะไรมึงกลับถอดเอาตัวรุกแล้วส่งตัวรับลงมาเนี่ยนะถามว่ากลัวอะไรหรอครับแล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยให้คู่แข่งที่มีผู้เล่นสิบคนครองบอลบุกขย่มอยู่ข้างเดียวแบบไม่มีอะไรจะเสียสถานการณ์นั้นมันไม่มีความจำเป็นต้องปอดแหกเลย ในเมื่อรูปเกมของตัวเองเหนือกว่าอยู่แล้วมึงจะเปลี่ยนไปเล่นเกมรับให้ตัวเองเป็นรองทำแมวน้ำอะไรงง สิ่งที่ต้องทำคือบทขยี้คู่แข่งที่มีความอูดดี้แบบนี้ให้สิ้นซากไม่ใช่เล่นเพื่อรักษาสกอร์เข้าใจไหม ห้า ข้อสุดท้ายอยากบอกผู้ตัดสินว่ามึงจะทดเจ็บหาป้ามึงเหรอครับ สิบเอ็ด นาที แค่ หกถึงเจ็ด นาทีก็เหลือแหล่แล้ว นักบอลไม่ใช่เครื่องจักร เลิกเหอะทดเจ็บแบบบอลโลกอะไรนั่นน่ะ เพราะนี่มันบอลลีกระยะยาวนะครับ ทดบ้าบอคอแตกแบบนี้ แค่กลางฤดูกาลนักบอลก็กรอบหมดแล้ว ไม่เห็นเหรอพอผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาว พวกนักเตะแม่งทรุดลงไปนั่งกับพื้นกันหมดเลย Bonus track ไอไฟ อัลไทบายินดี ผู้รักษาประตูเฟเนบาเช่อยู่ในประเทศอังกฤษเพื่อดำเนินการย้ายร่วมทีมแมนยูไนเต็ด ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบห้า ปีถูกโยงว่าได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งการเจรจาของทั้งสองสโมสรรุดหน้าไปมาก แถมนักเตะผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่เผยว่าบายินดี เดินทางไปอยู่ในประเทศอังกฤษเพื่อรอการย้ายร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในเร็วๆนี้ กรณีดังกล่าวยังต้องรอให้ดีน เนลสันย้ายไปคริสตัลพาเลซเสียก่อน ซึ่งตอนนี้การเจรจาระหว่างดีอีเกิลกับปีศาจแดงมาถึงโค้งสุดท้ายเพื่อทำข้อตกลงให้ลุล่วงไปด้วยดี และน่าจะชัดเจนภายในวันอาทิตย์ หากทุกอย่างดำเนินไปตามแผนโรมาโน่เชื่อว่าผีแดงจะเปิดตัวบายินดีในฐานะผู้รักษาประตูรายใหม่ โดยทีมดังในอังกฤษตกลงจ่ายเงินรวม เจ็ด ล้านยูโรให้เฟเนบาเช่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ